ความโอ่อ่าของปรมาจารย์ซี่ตู่สั่นคลอนทั้งสวรรค์และปฐพี ตายด้วยการโจมตีของปรมาจารย์ซี่ตู่ หลี่เสี่ยวฟานก็ตายอย่างมีเกียรติเช่นกัน
นี่นายตายแล้วเหรอ เสี่ยวฟาน คุณฟาน หลี่เสี่ยวฟาน ที่นายมีวันนี้ นายต้องโทษตัวเองแล้วล่ะ
ไม่ พวกนายดูตรงนั้นสิ นายทำให้เกราะป้องกันของฉันแตกเป็นเสี่ยงๆ ฉันเจอคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมแล้ว มันขึ้นอยู่กับว่านายยังสามารถทำให้ฉันประหลาดใจในภายหลังได้ไหม
เป็นไปได้ยังไง
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ซี่ตู่ นายฟันฉันไปสามเพลงกระบี่แล้ว ตอนนี้ถึงตาของฉันแล้วล่ะ ไปเหมย ไปชิวหยู ทำไมนายสองคนไม่เข้ามาพร้อมกันล่ะ ไม่งั้นถ้านายมาช้าไป นายจะไม่มีโอกาสจริงๆนะ
น้อย พอมีฝีมืออยู่บ้างจริงๆ ไม่แปลกใจเลย ที่เนี่ยหูกับหลู่ซุยตายด้วยน้ำมือของนาย แต่ให้เราสามคนเข้าไปพร้อมกัน นายมันไม่มีคุณสมบัติพอ
กระบี่ซานเทียน จงมา กระบี่ซานเทียน กระบี่ซานเทียนแบ่งออกเป็น เจ็ดสิบสอง เพลงกระบี่ ซึ่งเป็นเคล็ดวิชากระบี่ลมปราณขั้นสูงสุดแห่งนิกายซานเทียน เพลงกระบี่โหดร้ายและป่าเถื่อน การฟันแต่ละครั้ง บรรจุไปด้วยบัญญัติแห่งสวรรค์และปฐพี ไขความหมายสัจธรรมอันเป็นนิรันดร์แห่งจักรวาล ฉันกล้าที่จะใช้มันในตอนที่การบ่มเพาะของฉันมาถึงจุดวิกฤต ไม่งั้น หากพลังของฉันไม่เพียงพอ หากฉันผีผามชักมันออกมา ปราณกระบี่จะจุดระเบิดย้อนกลับ ในตอนที่ฉันอยู่ภพผู้เป็นอมตะ ครั้งหนึ่ง ฉันเหวี่ยงกระบี่และพลังของกระบี่ทะลวงผ่านดวงดาวนับไม่ถ้วน เฉือนดวงอาทิตย์ และทำให้ดวงจันทร์แตกเป็นเสี่ยงๆ กระบี่นั้นทำให้โลกตะลึง ปราณกระบี่อันน่าเกรงขามพุ่งขึ้นไปยังสวรรค์และสั่นคลอนสวรรค์สิบเก้าชั้น เพลงกระบี่ที่หนึ่ง
เวรเอ้ย แยกออก ปรับโครงสร้างใหม่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ